ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมโอ้โหทำงานลุยฝนครับวันนี้นี่ เจอฝนตกลงมาหนักเลยนะ โอ้ ไปก่อนไปก่อน
ถอยไปโน่นรถไม่ได้หรอ
นี่ถอยริบโอ้โหไปนู่นเลย
นี่นี่เอาเห็ดมานี่เลย
เออถอยริบ
เฮ้ยจากนั้นเลยสิ
อืม เลยไปเลย เนี่ยนะผมกลับรถนะกลับรถนะถอยริบเอานะครับ เอา ยางเรเดียนเป็นเหตุนะ เจอฝนตกนะครับ ตัดก่อนตะเหรียญนี่ตัดเสร็จก็เอาขึ้นตรงนี้เสร็จก็ไปจอดไว้ตรงนู้น
อะไร
ตัดก่อนดับเครื่องแล้วก็ตัดอันนี้ก่อน
ตั้งลำดีๆก่อน
ฮะ
รอรอน้ำแห้งก่อน
เออ
ก่อน
เอาเอาเอา ยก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  ไปพ่อพ่อพ่อ
ใส่กางเกงวอร์ม
ตรงนู้นทำไมไม่เอามาให้หมดตะเจตรงนู้นเมื่อกี้
โอ้ยเก็บมาไงหมด
<laughs> ถ้ามีร่มนะจะมาถ่ายตากฝนอยู่เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวนี้ว่าจะกลับทางนี้
ไปนะครับเดี๋ยวตัดตัวนี้เสร็จนี่นะตัวนี้ก็พื้นที่สองไร่นะครับวัดดูเมื่อกี้นะครับ
สบาย
สองคัน น่าจะได้อยู่ประมาณ หกพันกว่าบาทนะครับ
อ่านกินเกินว่าถอนเสร็จนอนก่อน
มันปลูกหลังนะครับตัวนี้ก็หัวจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็สวยๆอยู่นะครับ ไปเหรียญ
นั่นแหละตะแหลม จอดตรงนั้นเอา เอาแต่อันใกล้ๆก่อนฟังน้องก็ค่อยจอดตรงโน้นช่วยกันยกใส่
มานะผมมาดูรถพ่อน้องจรวดบ้างนะ นี่ก็พอดีรถไถเข้ามานะผมได้ทำทางเอาไว้แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าฝนตกนี่ก็ค่อนข้างค่อนข้างหนักเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นดินทรายนะครับ ทรายดำ ปึ๊บอยู่เลยตัดประเจวะ
ใช่แล้ว เอาท่อไหม ฮะ บอกแล้วว่าใส่ยางดอกยางดอก
<laughs>
เอาขึ้นได้เลยทีนี้นะ
พอน้องจรวดทำไมไม่ใส่ยางดอก
อะ
ทำไมไม่ใส่ยางดอก
มีตังค์ซื้อครับ
<laughs> ไม่ตั้งซื้อ <laughs>
ดูแบบนั้นไม่ต้องปรังเลยนะโอ้ ยางยางดอกมันออกง่ายเกินไปครับ
อ๋อมันออกง่ายเกินไป
ดูคันนู้นไม่ต้องปรังเลยนะ
เอ้า อ๋อไปตรงนี้แหละ เอาขึ้นก่อน
ตรงนี้นะกลางนะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ได้แหละ ได้พุ่งแล้ว
<laughs> ไปนะผมเดี๋ยวเอาขึ้นอีกนะครับ นี่เลยนะ
เอาตรงนู้นเสีย ฮะ เดี๋ยวค่อยหอบ มานี่ใหม่ เอาเด็ก
อ่าเดี๋ยวมาดูคันนี้บ้างนะ เออ
เดี๋ยวไปนั่งเก็บ โทรไอ้นะโทร รถไถนะ อ่าโอ้ยระเบิดมันว่าระเบิด
เจาะตรงบรรพับมันวะนั่นตรงอะไรบรรพับมันนะนิดๆนะสกิดสกิดเอานะ
เอานั่งก็เลยแทน เลยบอก เดี๋ยวให้มันดันขึ้นก่อนก็ได้นิดนึง
อ่าเดี๋ยวดันตูด เออ เอานะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะยังไง
ไว้ก่อนนะ
เออแค่นี้แหละ ไปเก็บเอา นี่ก็ขึ้นจากหลุมแล้วนะครับก็เดี๋ยวเก็บขึ้นไปอีกตัดอีกนะครับ
หรือว่ายังไม่บรรลุกรรมนะ ยังอยู่นี่
<laughs> อ่า ต่อนะครับผมแหลมนะไปได้หรือเปล่า อ๋อไปได้นะ ฝนตกหนักมากเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าดีที่เป็นดินทรายนะ เป็นดินทรายแล้วมันเปียกฝนมันก็ ไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ นี่ก็น่าจะอีกไม่นานก็น่าจะเสร็จนะครับผมประมาณ ชั่วโมงนึงนะครับผมน่าจะเสร็จอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าต้องเก็บไกลเหมือนกันนะครับผมจากลองนู้นด้วยนะครับ ไปนะครับผม ก็เสร็จทั้งสองคันแล้วนะครับอาจจะไม่เต็มดีเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวลองไปขายดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ เนื้อที่ก็ประมาณสองไร่นะก็ได้คันละ นี่แหละมาสองคันนะครับ ได้คันละประมาณนี้แหละนะครับไม่แน่ใจว่าสองไร่นี้จะได้หกคันหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันนี่ อายุมันน้อยนะครับ หัวเขาก็จะประมาณนี้นะ เอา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  <laughs> ไปก่อนนิดนึงไปก่อนนิดนึง ไปก่อนนิดนึง ไปก่อนนิดนึงไปเรียน ไปนิดนึงก็ไปได้เลยอ่ะ ไปได้หรือเปล่านะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ
นะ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  เดี๋ยวรถใหญ่ดันให้นะครับ <laughs> แรง นี่บังคุณไว้ <laughs> เอาละได้เจอข้างหน้าก็น้ำเหมือนกันนะครับผม เออ ไปได้ไหม <laughs> น้ำนะผมฝนตกนะครับ อ้าย ตอนแรกผ่านไป เดี๋ยวตะแหลมนะครับ แทนมัน โอ้ โอ้ อ๋อ จะพ้นแล้วจะพ้นแล้ว อ่า อ๋อ พายจะกระโดด แต่ผ่านใหม่แล้วมั้ง <laughs> โอ้รถนะ อ๋อให้รถไปก่อน
เออแล้วมันใช่เรือโหลด
อ๋อสะพานกระโดด โอ้สะพานแตกหมดแล้ว นู่นข้างหลังนู่น
วางยาแล้ว
ไอ้บิดไปทางโน้นแล้ว พายุกับบ้านหลามพายุกับบ้าน ไปเรื่อง
ไปทางไหนถึงแล้วฮะทางนี้หรือทางโน้น ไปทางนี้ทางนี้ เออไปทางใต้วะ ไปร้านไหน